สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียและข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งชาวเบลเยียม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรณีเกิดเหตุอุทกภัยในหลายพื้นที่ทางตอนเหนือของสาธารณรัฐอินเดียตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม 2566 ความว่า พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบถึงความเสียหายร้ายแรงอันเกิดจากอุทกภัยและดินถล่มในหลายพื้นที่ทางตอนเหนือของอินเดียรวมทั้งกรุงนิวเดลีเองพายุฝนได้ตกลงมาอย่างหนักในระดับที่เชื่อกันว่าเป็นผลจากการเสื่อมถอยของภาวะภูมิอากาศโลกยังได้นำไปสู่การสูญเสียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมากอีกทั้งก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานเป็นวงกว้าง ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านและครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความสูญเสียอันใหญ่หลวงจากภัยพิบัติครั้งนี้ และจะมีแต่ความอาทรห่วงใยให้กับประชาชนชาวอินเดียอยู่เสมอทั้งหวังว่าภัยพิบัติดังกล่าวจะสิ้นสุดโดยเร็วและนำไปสู่การฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งชาวเบลเยียมในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรเบลเยียมซึ่งตรงกับวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งชาวเบลเยียมกรุงบรัสเซลส์ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรเบลเยียมหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวเบลเยียม ราชอาณาจักรเบลเยียมและประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชวงศ์ของเราทั้งสองต่างมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมาอย่างยาวนานนับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันในปีคริสตศักราช 1883 ด้วยมิตรภาพอันยาวนานดังกล่าวซึ่งผูกพันแน่นแฟ้นด้วยค่านิยมและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันประเทศไทยและราชอาณาจักรเบลเยียมจะร่วมกันยกระดับความร่วมมือในหลากหลายด้านให้สูงขึ้นรวมทั้งความเป็นหุ้นส่วนในด้านการค้าการลงทุนการศึกษาเทคโนโลยีและด้านการดูแลสุขภาพต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:17 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2508 จัดแสดงโบราณวัตถุและโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ได้จากการดำเนินงานทางโบราณคดีบริเวณแหล่งโบราณคดีบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาสำนักศิลปากรที่ 2 สุพรรณบุรีกรมศิลปากรดำเนินโครงการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเก่าตามแผนพัฒนาระยะ 5 ปีระหว่างปี 2560 ถึง 2564 โดยก่อสร้างอาคารจัดแสดงหลังใหม่ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากลักษณะของหลุมขุดค้นทางโบราณคดีเพื่อจัดแสดงนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์บริเวณภูมิภาคตะวันตกของประเทศไทย ภายในอาคารมีการนำเทคโนโลยีร่วมสมัยมาเป็นสื่อจัดแสดงเพื่อกระตุ้นให้ผู้เข้าชมสนใจเกิดการเรียนรู้และเข้าใจเนื้อหาของนิทรรศการมากยิ่งขึ้น แบ่งออกเป็น 3 ชั้น ชั้นที่ 1 เครื่องมือหิน 8 ชิ้น ที่นำไปสู่การขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นทางการ ที่แหล่งโบราณคดีบ้านเก่า วิดิทัศน์การค้นพบแหล่งโบราณคดีบ้านเก่า ข้อมูลหลักฐานและองค์ความรู้เกี่ยวกับคนบ้านเก่าในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ตลอดจนพัฒนาการของผู้คนในลุ่มน้ำแควน้อยแควใหญ่ สืบเนื่องมาจากสมัยหินเก่า สู่สมัยหินใหม่ และบ้านเก่าในปัจจุบัน ชั้นที่ 2 จะแสดงเรื่องวัฒนธรรมบ้านเก่า วิถีชีวิตเครื่องมือเครื่องใช้อาทิ เครื่องมือหินกระเทาะ หินขัด เครื่องมือกระดูกสัตว์ เครื่องประดับ ภาชนะดินเผา หม้อสามขา เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมบ้านเก่า ส่วนชั้นที่ 3 จะจัดแสดงนิทรรศการบ้านเก่า และภาคตะวันตกจากสมัยหินสู่สมัยโลหะ นำเสนอเรื่องราวของผู้คนในช่วงที่มีการใช้เครื่องมือโลหะ ทั้งสำริดและเหล็กในภูมิภาคตะวันตก รวมทั้งโบราณวัตถุชิ้นสำคัญจากแหล่งโบราณคดีในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ศิลปะถ้ำซึ่งเป็นงานศิลปกรรมภาพเขียนสีบนผนัง ภาพเขียนสีถ้ำตาด้วง เขาวังกุลา ถ้ำรูปเขาเขียว วัฒนธรรมโลงไม้ หลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นพิธีกรรมการฝังศพของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ปัจจุบันกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆในท้องถิ่น ร่วมกันพัฒนาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเก่า ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางโบราณคดี ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของภูมิภาคตะวันตก โดยเปิดบริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 17:29 น.เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2566 ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอานันทมหิดล มีระเบียบวาระอาทิการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชี สรุปงบการเงิน และประมาณการผู้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอานันทมหิดล และการเสนอรายชื่อ ผู้ขอรับพระราชทานทุน มูลนิธิอานันทมหิดลแผนกต่างๆมูลนิธิอานันทมหิดลเป็นมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นทรงตระหนักว่าราชอาณาจักรต้องมีผู้เชี่ยวชาญในวิชาการชั้นสูงจึงควรส่งเสริมและสนับสนุนผู้ที่ใฝ่ใจในการศึกษาให้มีโอกาสไปศึกษาวิชาการชั้นสูงบางวิชาณต่างประเทศ เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาการที่ศึกษามาโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลตั้งแต่ปี 2498 เป็นต้นมา ปัจจุบันมีผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลสำเร็จการศึกษาแล้ว 406 คน และกำลังศึกษาอยู่ในต่างประเทศ 59 คน แบ่งได้ 8 แผนกคือ แพทยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์ ธรรมศาสตร์ อักษรศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อควบคุมประชากรสุนัขและแมวป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เวลา 7:54 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวันที่2ด้วยมีพระประสงค์ในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดภายในวัดพระมหาธาตุตามคำกราบทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือของจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนจำนวน3ตัวพร้อมทั้งพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นที่ระลึก จากนั้นทรงงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันและรักษาโรคต่างๆอาทิมดลูกอักเสบและเนื้องอกให้กับสุนัขจรจัดและสุนัขของประชาชนรวม14ตัวพร้อมทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยระหว่างการผ่าตัด ในการนี้ยังโปรดให้ทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันสุนัขภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่จำนวน7ตัวตลอดจนทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์เขต 8 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยจังหวัดภูเก็ตหรือซอยด็อกร่วมฉีดวัคซีนและผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวโดยมีผู้นำสัตว์เลี้ยงไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและผ่าตัดทำหมันจำนวน190ตัวและยังเปิดให้บริการจนถึงวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมสมทบทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยงเป็นที่ระลึกได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-116003-1 และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนามประจำปี 2566 วันนี้เวลา 9 นาฬิกาที่อนุสาวรีย์แห่งความกล้าหาญและเสียสละของทหารไทยในสมรภูมิเวียดนาม ค่ายสุรศรีกองพลทหารราบที่ 9 อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนามประจำปี 2566 เพื่อระลึกถึงวีรกรรมของทหารผ่านศึกเวียดนามและอุทิศส่วนกุศลแด่ดวงวิญญาณนักรบไทยที่เสียชีวิตในสมรภูมิประเทศเวียดนาม ทั้งนี้สงครามเวียดนามใต้เกิดขึ้นเมื่อปี 2484 และปี 2510 โดยประเทศไทยได้ส่งกำลังทหารทั้ง 3 เหล่าทัพเข้าร่วมปฏิบัติการจากการรุกรานของเวียดนามเหนือตั้งแต่ปี 2507 ถึง 2515 มีทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ 539 นาย ซึ่งกองทัพบกได้สร้างอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเวียดนามเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่วีรกรรมของทหารไทยและระลึกถึงคุณความดีความเสียสละของทหารที่เสียสละชีวิตในสงครามครั้งนั้นโดยสมาคมทหารผ่านศึกเวียดนามได้ลงมติให้วันที่ 21 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนาม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่นักเรียนโรงเรียนราชวินิตและวชิราวุธวิทยาลัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองรองเลขาธิการพระราชวังเป็นผู้เชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนราชวินิตจำนวน 2,475 คน โดยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงสุขอนามัยและโภชนาการที่ดีของนักเรียนเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งนี้โรงเรียนราชวินิตก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2509 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนในราชสำนักอุปถัมภ์ประเภทโรงเรียนราษฎร์เพื่อรับนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่และบุตรหลานของข้าราชบริพารเข้าศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 พร้อมทั้งพระราชทานนามโรงเรียนว่าราชวินิต และเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียน ปัจจุบันเปิดสอนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองเป็นผู้เชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงอาหารเย็นแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรของวชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิตจำนวน 1,195 คน โดยวชิราวุธวิทยาลัยเป็นโรงเรียนประจำสำหรับนักเรียนชายเดิมชื่อโรงเรียนมหาดเล็กหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2453 แทนการสร้างวัดประจำรัชกาลด้วยทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการให้การศึกษาแก่เยาวชนเพื่อเป็นพื้นฐานในการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2561 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา
ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์พร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 วันนี้ที่อาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักงานองคมนตรีสำนักพระราชวังสำนักงานราชองครักษ์ประจำพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์และช่างฝีมือจากสถาบันสิริกิติ์พร้อมใจเข้าร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีโรงพยาบาลวชิรพยาบาลคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเป็นหน่วยบริการรับบริจาคโลหิต กิจกรรมการบริจาคโลหิตเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือปฏิบัติด้วยมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดินร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนและไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนซึ่งตลอด2วันนี้มีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตรวม 430 คน ได้โลหิตรวม 193,500 ซีซี เพื่อนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้รักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไป
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2566และขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอำพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ